ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้บริหารนะคะจาก UKEM นะคะคุณพีรพลสุวรรณภาสีกรรมการผู้จัดการค่ะจากบริษัทยูเนี่ยนปิโตรเคมีคอลจำกัดมหาชนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าโอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
โอ้ผมรู้สึกดีใจนะฮะวันนี้นักลงทุนมาค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกันกับหลายๆปีครับครับครับ
อืมค่ะ
แล้วก็พวกเพื่อนที่ร่วม mai ก็มากันเยอะเป็นร้อยเลย
อ่าค่อนข้างหลายบูธอ่าค่ะโอเคกลับมาที่ธุรกิจของ
บูธเต็ม ครับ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 
UKEM ค่ะตอนนี้เรามีธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
เอ่อตัว UKEM เองเนี่ยเอ่อดำเนินงานมาสี่สิบกว่าปีแล้วปีนี้ปีปีที่สี่สิบสี่ฮะ
ค่ะ
เอ่อหลักๆเราก็คือทำเกี่ยวกับจัดจำหน่ายเคมีพิเศษนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่เอ่อกลุ่มลูกค้าเป็นลูกค้าอุตสาหกรรมทั่วประเทศ
ค่ะ
ครับครับ
อือฮึ
ครับครับนี่ธุรกิจหลักของเรา
อ่า อ่า
ครับ
ค่ะแล้วธุรกิจอื่นๆล่ะคะ
เอ่อธุรกิจที่เราลงทุนได้ไม่นานนะฮะสาม สามสี่ปีก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อการให้เช่าเอ่อการปล่อยสินเชื่อเอ่อเช่าซื้อนะครับสำหรับเอ่อรถยนต์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นธุรกิจใหม่นะครับเราก็เพิ่งเข้ามานะครับแล้วก็มีส่วนธุรกิจหนึ่งที่เป็นเอ่อรับจ้างผลิตผสมนะครับเคมีภัณฑ์นะครับก็มี
ค่ะ
สองธุรกิจนี้นะครับ
อืมค่ะโอเค
ครับครับ ฮะแล้วก็ล่าสุดนะครับเพิ่งประกาศไปเมื่อเอ่อเดือนที่แล้ว
เอ่อ ค่ะ
ก็คือการร่วมทุนกับเอ่อบริษัทที่ปรึกษาทางด้าน เป็นที่ปรึกษา CarbonCredit นะครับ
ค่ะ
หรือเราอาจจะเรียกว่าเอ่อเป็น Green Tech Company นะฮะเราก็อยากจะเรียกอย่างนั้นนะฮะในการที่เขาจะไปให้คำปรึกษาในการลดคาร์บอน นะครับหลักๆนะครับรวมไปถึงการฝึกการอบรมการให้ความรู้ต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อรองรับลูกค้าเราเหมือนกันที่เป็นอุตสาหกรรม
อะฮะ ค่ะ
นะครับครับ
ค่ะอะฮะถ้าสัดส่วนรายได้ตอนนี้ล่ะคะอ่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ สัดส่วนรายได้เราตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เคมีภัณฑ์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมยังเป็นธุรกิจเดิมอยู่
นะครับ เป็นธุรกิจเดิมอยู่
ค่ะ
นะครับครับ
อะฮะ
แต่ถ้าในสัดส่วนของกำไรผมว่าในธุรกิจเอ่อบอย่อยต่างๆก็ค่อนข้างทำกำไรได้
โอเค
ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าต้องเรียนให้ทราบว่าธุรกิจเอ่อบหลักของเราเนี่ยมันจะค่อนข้างผันผวน
ค่ะ
กับเอ่อวัตถุดิบก็คือเคมีที่เกี่ยวกับน้ำมันเอ่อขึ้นลงเนี่ยฮะ
อืม
เวสเท็กซัสหรือว่าในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นความผันผวนนะคล้ายๆโรงกลั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากเรามีบอย่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับความผันผวนนั้นก็ลดลงแล้วก็ ในส่วนที่เป็น contribution มากขึ้นนะครับในส่วนของของบอย่อยที่มีเข้ามาในงบรวมครับ
อืมค่ะ
ครับครับ
โอเคค่ะทีนี้พูดถึงแผนในครึ่งปีหลังของเราหน่อยค่ะเรามีแผนยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครึ่งปีหลังเนี่ยเรา plan ไว้ว่า เราจะพยายามเน้นในเรื่องของ การทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ Green เพิ่มมากขึ้นจากนี้ไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเรียกมันเหมือนเป็น Green Series นะครับ Green Series นะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มไปแล้ว
อืม
นะครับ ใน quarter หน้าเนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะมีอีกอีกหนึ่งการลงทุน
ค่ะ
นะครับ ที่อยากให้ให้ท่านนักลงทุนคอยติดตามดูนะครับครับ
ค่ะอะฮะ ถ้าสมมุติว่าการลงทุนในครั้งเนี้ย ใน quarter หน้าที่เรากำลังมองอยู่เนี่ย
ครับ
มันจะส่งผลต่อธุ ธุรกิจและภาพรวมของ UKEM อย่างไร
เอ่อผมว่าการที่เราจะมีธุรกิจที่ขยายไปอยู่ในความถนัดของเราเนี่ย อันนี้ตายตัวนะครับ และอันนี้จะเป็นธุรกิจธุรกิจที่เราขยายไปโดยตรงที่เรามีความถนัดเป็นเป็นตัวแรกและเป็นตัวใหญ่
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ได้ขายหุ้นกิฟต์นะฮะไอ้ตัวนั้นเราก็ถนัดนะฮะอันนั้นเราเป็น distributor เกี่ยวกับเคมีเครื่องสำอางนะครับ แล้วเราก็ขายธุรกิจนี้ออกไป
ค่ะ
ส่วนตัวใหม่เนี่ยที่เราจะเริ่มขึ้นมาใหม่กับ partner ใหม่เนี่ยก็เป็นธุรกิจเคมีเหมือนกัน
อืม
นะครับ อันนี้เราก็หวังว่าหวังว่ามันจะ go big นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์เรื่องเรื่อง อี เอส จี เรื่อง Green Series ต่างๆ ที่เรา plan ข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับครับครับ
อืม ค่ะอา โอเค จะต้องรอติดตาม ทีนี้พูดถึงภาพรวมของ UKEM ในปีนี้นะคะ เป้าหมายการเติบโตเราเป็นยังไง ตอนนี้ผ่านมา หก เดือนแรกแล้ว
ตัวเลขเราก็ค่อนข้าง beat target หมดนะฮะ ก็คือในเรื่องของยอดขาย
ค่ะ
turnover เนี่ยเราเกินเอ่อเกิน target หมดก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้า high target ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของ turnover นะครับโดยรวมก็คือ
ค่ะ อืม
beat หมด
อืม
ครับ ในครึ่งปีหลังเราก็พยายามจะ maintain ให้ได้นะครับ ก็หวังว่าเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยหลังจากอะไรลงตัวเรื่องของเอ่อเรื่องของเอ่อภาพลักษณ์เอ่อภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ มุมมองการลงทุนต่างๆ
ค่ะ
เข้าที่เข้าทางขึ้น
อืม
ถ้าเทียบกับต้นปีนะฮะผมว่าว่าความมั่นใจในการอุปโภคบริโภคก็คงมากขึ้นทั้งรายย่อยหรือในทางการลงทุนต่างๆครับ
ค่ะ
ครับ
อาโอเคค่ะ
ครับ
สุดท้ายอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุน หรือว่าคนที่อยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ครับผมว่านักลงทุนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนะครับมีความพร้อมในการที่จะเลือกบริษัทหรือเลือกการลงทุนด้วยตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ด้วยความรู้ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆในการแชร์ริ่งข้อมูลนะครับผมว่าการลงทุนเนี่ยสำคัญที่ความมั่นคงของตัวบริษัทนะไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ตามนะครับก็อยากให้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 ดูตรงนั้นเป็นเป็นหลักเหมือนกันกับที่เราก็มั่นใจแล้วเราถึงขยับแล้วก็ทำการลงทุนสืบเนื่องมาจากที่เรามองเห็นอนาคตนะฮะบวกกับความยั่งยืนแล้วก็บวกกับความแข็งแกร่งในงบของเราที่มีในในปัจจุบันนี้ฮะ
อืม ค่ะ
สองสามสิ่งเนี่ยประสานกันผมเชื่อว่า เอ่อก้าวเดินของเราเนี่ยเป็นก้าวเดินที่ปลอดภัยแล้วก็ยั่งยืน
อืมค่ะ
นะครับ เอ่อในช่วงเวลาที่จะมาถึงนะครับครับ
ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับครับ